เราได้เดินออกมาจากวัดแล้วเนาะพี่น้องทีนี้เราก็จะออกไปพาพี่น้องไปชมหลายหลายคลิปเนาะที่เอ่อได้ของหอมถ่ายเนาะ เดี๋ยวสิพาไปชม ข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณข้างหน้าก็จะเป็น ปู่เวสสุวรรณโนเนาะ นี่ตรงนี้ก็จะไป ออกไปก่อนแล้ววันพรุ่งนี้ค่อยจะเป็นแห่ต้นเงินเนาะพี่น้องเดี๋ยวของเราก็จะแห่ต้นเงินเหมือนกันวันที่สิบสองเราก็จะเริ่มทำต้นเงินเหมือนกันเนาะ แต่ว่าดอกไม้สวยมากเนาะ ก็จะไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆไปทุกวัดแหละเมื่อกี้นี้อ้อมไปเกือบครบทุกวัดแล้วเด้พี่น้อง เนาะไปเกือบครบทุกวัด ด้านหน้าเนี่ยก็นี่โอ้มีงานเรียนนี่นา นี่ไงมีเด้งดึงด้วยนี่มีเด้งดึงมีอะไรให้เด็กๆเล่นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะออกไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิไปผ่านหม่องใดนอเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของหอมกำลังคิดอยู่ว่า สิพาเจ้าของไปเส้นใดดีเนาะทางนี้เขาตั้งด่านไป เราจะไปหลังธกสเนาะถ้าเราจะไปหลังธกสเราก็ต้องวนกลับไปทางนี้เนาะ เพราะว่าเขามาเส้นนี้แล้วแต่ว่าเขาสิวนไปทางธกสเนาะ นี่เด้อยายหอมพาพี่น้องออกมาจากวัดบูรพาแล้วเนาะอันนี้เป็นด้านอีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางหนึ่งเป็นทางพูนประตูโค้งทางพูนสีสวยงามมีท้าวเวสสุวรรณทางนี้จะเป็นด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะเป็นด้านข้างนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกทองอุไรดอกคูณเหลืองอลามสวยงามเนาะพี่น้องเนาะดูเหลืองไปหมดแม้แต่อยู่บนหัวเฮานี่เนาะมีแต่ดอกทองอุไรอันนี้จะมีเด้งดึงเด็กๆด้วยเนาะ มีผู้ใหญ่พาเด็กมาเต้นมาอะไรแต่ว่าน้องข้าวหอม ยังไม่เลิกเรียนเดี๋ยวถ้าน้องข้าวหอมเลิกเรียนอาจจะมา พามาเต้นเด้งดึงอีกรอบนึงเนาะ ก็รอดู เดี๋ยวเราจะกลับไปก่อนเพื่อไปทำงานที่บ้านเราก่อนเนาะเดี๋ยว ตอนเย็นๆเราค่อยเอ่อว่ากันอีกทีนึงเนาะหรือยังไงก็ว่ากันอีกทีแต่ถ้าถ้าที่จะถ่ายต่อไปนี่ก็คือสะออนดอกทองอุไรพี่น้อง สะออนดอกทองอุไรที่เหลืองเต็มถนนสวยงามจริงๆพี่น้องดู เหลืองแบบเหมือนเมืองเอ่อ เมืองญี่ปุ่นไหม <laughs> ที่คล้ายๆดอกซากุระนะแม่พี่น้องมึง เนี่ยมันจะเหลืองเต็มถนนไปหมดเลยเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างดีกว่าให้รถเขาขับขี่ง่ายๆหน่อย เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายข้างล่างดีกว่าให้ให้รถใหญ่เขาขี่ง่ายๆหน่อยเนาะเดี๋ยวเราค่อยปีนขึ้นมาข้างบนเนาะเราลงมาตรงฟุตบาทแล้วเนาะตรงนี้จะเป็น ดอกไม้เหลืองๆงามๆเนาะเมื่อกี้เขาผ่านเราก็เขาวนมา วนมาเขาก็เจอพอดีเพราะว่าเขาเห็นธงปักเขามาแล้วเนาะ มันมีหลายซับหลายซ้อนหลายซอยหลายเนาะ ตอนแรกเราก็ขี่มาแต่เราผ่านร้านนี้ไปแต่เราเราวนกลับมาเราก็รู้ว่าอ๋อ เราเราไปเอ่อเราไปผิดซอยเนาะ ตรงนี้เราไปผิดซอยเนาะ เราเดินเราเดินทางรอบตลาดเสลภูมิให้พี่น้องได้รับชมทุกวัดแล้วนะคะ เกือบจะทุกวัดเนาะเหลืออีกหนึ่งวัดนะคะ วัดหัวโลนะมีสี่วัดห้าวัดนะพี่น้องเหลืออีกแค่วัดเดียวก็จะครบ ในเขตหลังตลาดเนาะตรงไปก็จะเป็นปั๊มน้ำมันแล้วก็ดอกไม้ที่เขาปลูกก็คือเทศบาลปลูกไว้ก็จะมีดอกทองอุไรเหลืองไปเบิดเลยพี่น้องเนาะนะคะ อยู่อ่า ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลเนาะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับรั้วโรงพยาบาลเสลภูมิเราเนาะตรงนี้ก็จะ ตรงไปก็จะเป็นปั๊มน้ำมันแล้วเนาะเนี่ยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศสวยๆเนาะดอกทองอุไรที่เทศบาลมันปลูกไว้สวยงามอลามอลามตาพี่น้อง ใครเข้ามาก็จะรู้เลยว่าอ๋อ ถนนสายนี้เขาปลูกทองอุไรเดินซ้ายเข้ามาก็จะเจองานวัดพระอาจารย์เนาะโอ้ยิ่งใหญ่อลังการนะคะนางรำมาจาก เอ่อกลุ่มแม่บ้านกลุ่มผอที่เพิ่นเอ่อเป็นเกษียณมาแล้วเพิ่นก็จับกลุ่มกัน ผู้อาวุโสบ้างหยังบ้างเพิ่นก็มาลำเปิดงานให้พระอาจารย์เนาะโอ้ยสะออนต้นบักม่วงล่ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็สะออนต้นเอ่อลิ้นจี่ไปแล้วเนาะ สุดยอดสุดยอดของความงามของเอ่อต้นทองอุไรเนาะนี่ก็อยากเผยแผ่เนาะความงามของเสลภูมิเฮานะคะ ไปข้างหน้าก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเนาะนี่สองฝั่งทางมันสิเป็น ดอกทองอุไรเหลืองอลามเนาะพี่น้องดูสวยงามมากเลยอันนี้สวนเขาจะปลูกอะไรเนาะนี่โอ้มีมะละกอสุกคาต้นด้วย ดูสิความงามของต้นทองอุไร เออตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันเนี่ยเราเดินตรงสายมาเลยเนาะถ้าเรามาถึงปั๊มเนาะ อันนี้คือดอกอ่ำพวงชมพู่ตัวนี้ อยู่ริมรั้วนี่เนาะเป็นพวงชมพู่เดี๋ยวยายหอมจะหาทางออกไปได้พี่น้องอาจจะตรงไปเลยเนาะตรงไปเลย เดี๋ยวค่อยไปเลี้ยว เดี๋ยวค่อยไปเลี้ยวตรงเอ่อทางซอยหลังธกสเนาะเพราะว่ามันเป็นเขตบ้านเฮาไปมองได้ก็บ่หลงดอกพี่น้องแม่นหลงได้ยายหอมก็สอดได้เพราะว่ามันมีหลายซับหลายซอยก็จริงอยู่แต่ว่า ก็ถือว่ามาบ่อยอยู่แต่ว่า แต่มันมีหลายวัดมากเราสับสนที่ว่าวัดไหนวัดไหนต่อวัดไหนเนาะมันมีหลายวัดวัดไหนมีงานไม่มีงานเนาะ แต่วัดนี้น่ะเรามาร่วมทำบุญไปแล้วน้ำเอ่อน้ำห้าห้าร้อยละมั้งวันนั้นน่ะเนาะมารวมตัวกันแล้วก็ เอ่อปัจจุปัจจัยของลูกไส้หอมอีกหนึ่งพันแล้วก็ลูกสะใภ้อีกพันหนึ่งเนาะแล้วก็ชาวบ้าน เอฟ ซี เพิ่นแล้วก็ตัวเจ้าของเองกับหมู่มาร่วมกันทำบุญไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะณวัดแห่งนี้เนาะที่เราทำบุญออกมาเดี๋ยวเราจะไปสู่บ้านเราแล้วเด้อจะไปทางสารลอยแล้วทีนี้เราก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้ว เพราะว่าเราจะเจอปั๊มน้ำมันแล้วเราจะกลับแล้วเด้อพี่น้อง เราจะกลับแล้วเนาะ เราจะเข้าเขต เข้าเขตหลังธกสแล้วเอ่อไปทางหลังปั๊มน้ำมันเนี่ยหอมจะขับเข้าบ้านแล้วเด้อพี่น้องเนาะนะคะตรงนี้ก็คือถนนใหญ่จะไปยโสธรเนาะขอบคุณที่รับชมเด้อสอนดอกทองอุไรพี่น้องนี่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดบุรพาเห็นบ่ มีงานยิ่งใหญ่เนาะวันที่สิบสอง วันที่สิบสองพรุ่งนี้อีกเนาะหนึ่งวันเนาะนะคะ ขอบคุณที่รับชมเด้อสวัสดีค่ะ